สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฟรมงานไฟฟ้านะครับ ช่วงนี้ไม่มีงาน ก็มาอยู่กับทุ่งนา ตอนนี้มาฉีดยากำจัดวัชพืชในนาหญ้าเนี่ยครับที่ใช้ส่วนตอนนี้ก็คือยาที่ใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ทูคอล ทูคอล ใช้อยู่ประมาณ 30 30 ของถ้วยตวงอันนี้นะครับ 30 ของถ้วยตวงอันนี้ นี่ แล้วก็ใช้ส่วนผสมของ ใช้ผสมของไอ้นาโก้ นาโก้ผสมใช้อันนี้ใช้อยู่ประมาณ 50 นะครับ แล้วก็ใช้นี่นะครับ เอสโซนัส 95 ตราหมาแดง กำจัดหญ้าในนา ถามว่าใช้ดีไหม ใช้ดีนะ ส่วนผสมที่ใช้ มองแล้วข้าวก็โอเคอยู่ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังฉีดอยู่ วัชพืชในนาตอนนี้เยอะมากเลยพี่ เนี่ยที่ใช้ตอนนี้อยู่แค่เนี้ย มีหญ้าหลายชนิดต้องฉีดหลายรอบมากเลย มียาหลายตัว นี่ อันนี้ผสมไว้แล้ว เกียมเทต่อหนึ่งถังนะครับ อันเนี้ย ฉีดตามหญ้า เรียกว่าหญ้าอะไรวะ แต่หญ้าดอกขาวต้องใช้ยาอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นหญ้าคล้ายๆ เหมือนหญ้าพุ่มพวงนะครับ ถ้าไอ้นั่นอะ ผมก็เรียกไม่ถูกหรอก เนี่ยฉีดตามคันนาอย่างเงี้ยครับ หัวคันนาในนาก็ฉีดได้เนี่ย ตามหญ้าข้าวเนี่ย ที่ข้าวที่ขึ้นแซมด้วยหญ้าทั้งนั้นเลยพี่เนี่ย วัชพืชเยอะมากปีเนี้ย คนเพชรอย่างผมเหรอ โอ้โห ไม่ไหวเหมือนกัน เจอหญ้าอย่างนี้ ตอนนี้งานไฟก็ไม่มีเลย เครื่องเสียงก็ไม่มี หนังก็ไม่มีเลย ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยช่วงนี้ แต่อีกไม่นานนะครับ อิสรพงษ์ภาพยนตร์ มีให้ชมแน่ มีจำนวนมากขึ้นกว่าเดิมด้วย จำนวนของ ตอนนี้ก็มาชมกันในนาก่อนนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้เทศกาลทำนา หนังไม่มี ทำนาก่อน ไฟไม่มีต้องทำนา งั้นไม่มีกินแน่ เศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ไหวเหมือนกันครับ ตอนนี้ข้าวที่เพชรบุรีเหรอ ราคาถูกมากเลยพี่ ตอนเนี้ยตกตันละ 6,400 เอง ที่ตัดไปคราวที่แล้วนะ ได้แค่ 6,400 ได้เท่าไหร่ ได้นิดหน่อยเอง ทำนาตอนนี้แย่มากทางเพชรบุรี ราคาข้าวตก เศรษฐกิจแย่ ไม่อยากพูดเลย แต่ก็ต้องทำนะ มีแถวนี้มีอาชีพทำนาส่วนมาก ทำนาเป็นส่วนมาก เพชรบุรี นี่แหละก็ต้องดูแลกันไป เสริมได้ก็ต้องเสริม ไม่มีอะไรให้ดูเลย มีนอกจากเนี้ยผสมยาอะไรพวกนี้ไปเรื่อย กำจัดวัชพืชในนาแค่นี้ครับพี่ อันนี้คือนาที่ฉีดแล้วนะ อันนี้คือนาที่ฉีดแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ค่อยตาย แต่ใบมันเหลือง เห็นไหมพี่ ใบมันเหลือง เขาฉีดแล้วแหละ แต่ใบมันเหลือง ตายมั่งไม่ตายมั่ง ตอนเนี้ย แต่เป็นหญ้าส่วนมาก ถ้าได้ดอกข้าวอาจจะไม่ตาย ต้องใช้ยาอีกชนิดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นหญ้าไอเนี้ยอาจจะตาย มันก็ช่วยได้แหละ ผมลืมบอกตัวหนึ่ง ตัวหมาแดงนะครับ ตัวเนี้ยใช้อยู่ประมาณ 3 ช้อน ช้อนที่เรากินข้าวกันอะ ตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมไอ้นั่นให้ดู นี่ผมมีคนเดียวด้วย ผมก็ตักลำบากหน่อย นี่ผงมันเป็นยาผงอย่างนี้ เนี่ยตักให้มันฟูนอย่างนี้เลยพี่ อย่างเงี้ยฟูนหนึ่ง ใส่ไปเลย 3 ช้อน ใส่ไปเลย 3 ช้อน เนี่ย